ผมเชื่อมั่นว่าท่านสามารถทำได้ และทำได้ดีกว่าผมอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าวันนี้ท่านคิดและลงมือทำแล้วหรือยัง มันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นในการเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์โตโยต้า อันเป็นความฝันอันสูงสุดในชีวิตของผมจริงๆ การที่จะอยู่เหนือแข่งขันนั้น สิ่งสำคัญที่สุด ต้องให้ความสำคัญในด้านการบริการ
ผมจึงมุ่งมั่น ตั้งใจ เพียรพยายาม ทำงานให้หนักมากกว่าคนอื่น จึงทำให้ผมสามารถทำความฝันที่ผมรอคอยมานานกว่า 30 ปีให้เป็นจริงได้
ได้ช่วยเหลือตอบแทนบุญคุณแผ่นดินและก็ประเทศชาติ
ทุกครั้งที่มีการจัดงาน ผมรู้สึกดีใจแล้วก็มีความซาบซึ้งทุกครั้ง เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุด ความสุขมันอยู่ที่เราคิด ชีวิตมันอยู่ที่เราสร้าง ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราทำ ถ้าคนอื่นทำได้ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่คนอย่างผมจะทำไม่ได้ เราต้องทนให้ได้ในสิ่งที่คนอื่นทนไม่ได้ และเราต้องทำให้ได้ในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ เพราะผมต้องการเป็นยอดคน